มาเจอกันอีกสักหนึ่งกระดานครับกับป๋าป้อมนะครับกระดานที่สองต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ ลงไปแล้วหนึ่งกระดานแพ้ป๋าป้อมไปนะครับในจังหวะสุดท้ายเมื่อวานเนี่ยป๋าป้อม เลยว่าอยากจะจัดอีกสักหนึ่งกระดานดูสิว่าอย่างนั้นนะครับ ผมขึ้นแทรกกินเลยครับบีบให้ป๋าป้อมเล่นอีปุ้มนะครับนี่ผมขึ้นมานะครับ แล้วก็แทรกเข้าไปเลยนะครับอีปุ้มนี่ ของชอบผมเลยนะครับถ้าใครเดิน พลาดนิดๆหน่อยๆเสร็จผมแน่นอนครับอีปุ้มเนี่ยเออต้อง เนียบจริงๆนะครับมาดูครับป๋าจะขึ้นตัวไหน ป๋าขึ้นซ้ายมาผมขึ้นตัวนี้มาเลยครับในจังหวะนี้นะครับอีปุ้มต่อไม่ได้เลยนะครับ เออถ้าต่อจังหวะนี้แต่ต่อตัวนี้นะแพ้เลยนะครับนี่แพ้ยังไงมาดูครับผมก็กินเข้าไปเลย ป๋ากินแทรกมานี่นะครับ ผมก็แทรกกินเลยนะครับกินฟรีเลยนะตัวนี้นะ นะครับพาแพ้ไปเลยนะครับ ป๋าก็บอกอ่ะเอาคนละตัวว่าอย่างนั้นแต่มันไม่ได้คนละตัวนะครับผมก็ได้กินคืนมือเดิมนะครับ ตัวนั้นน่าจะได้เข้าฮอตแน่นอนครับ ป๋าเดินลงมาครับจะพาพาตัวนี้เข้าฮอตว่าอย่างนั้น เราขึ้นกักครับนี่ไม่ให้เข้าง่ายๆนะครับแล้วก็ต่อออกนะครับ ทีนี้ป๋าก็ต้องเดินตัวล่างนะครับซึ่งจะทำให้เราได้เข้าฮอตนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ มาดูกันครับว่าป๋าจะจะกลับมาได้ไหมนะครับแต่ผมมองดูแล้วมันก็น่าจะยากนะครับป๋าเป็นคนเดินสู้นะครับเออกดกินซะเลยนะต้องเอาให้อยู่นะครับเมื่อวานปล่อยไปแล้วเราแพ้นะครับเอาเอาให้อยู่นะครับวันนี้ <laughs> มันเข็ดเลยครับนี่ยังจะไปต่อนะครับเออนี่ยังไม่ยอมนะครับคนอะไรนะเออ ยังจะไม่ยอมนะครับเราก็ดันขึ้นฮอตเลยครับ ให้แกเดินไปให้สุดเลยนะครับ เข้าฮอตเสร็จแล้วค่อยฆ่าแล้วกันครับให้เข้าฮอตซะก่อนนี่ครับ ปล่อยให้กินไปเลยครับในจังหวะนี้ อืมให้กินให้ป๋ากินไปเลยนะ แล้วเราค่อย ฆ่าฮอต จบจังหวะนี้ป๋าก็ยอมแพ้นะครับเออกว่าจะยอมแพ้นะครับเจอกัน อี พี หน้าครับหมากฮอตสนุกๆครับยังมีอีกนะครับป๋าป้อมปล่อยทีเด็ดสวัสดีครับ